อยากให้พระอาจารย์ช่วยเตือนสติหน่อยค่ะว่าเราน่าจะมีวิธีคิดยังไงถ้าหากว่าเรามีอารมณ์หรือมีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมา
แล้วตัวเองเนี่ยเป็นดั่งใจตัวเองหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ตัวเราเองเนี่ย แล้วทำไม เราเองยังไม่ได้ดั่งใจตัวเองทำไมเราถึงไปคิดว่าคนอื่นจะต้องเป็นดั่งใจเราล่ะ นะ ฉะนั้นอย่างแรกเลยก็ต้องเนี่ยกลับมาคิดว่าเอ้ย เขาเนี่ยคือถ้าภาษาพระเรามันคือหลายเรื่องที่มันจะ ทำเกิดขึ้นหรือว่ามันเป็นอยู่อย่างนั้นเนี่ยคนนึงจะมีนิสัยอย่างนั้นเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยเยอะแยะไปหมดเลยที่ทำให้เขาเป็นอย่างนั้นแม้แต่ลูกแฝดสองคนเนี่ยนะ ก็ไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็มีกรรมติดตัวที่มาจากจิตคนละดวงกันเนี่ยฉะนั้นเราเลี้ยงเหมือนกันเอ้าทำไมไม่เหมือนกันงั้นกรณีอย่างเงี้ยทุกๆอย่าง
ใช่
นะทุกๆคนทั้งสถานการณ์หรือว่าทั้งบุคคลอะไรก็ตามเนี่ยที่ไม่เป็นดั่งใจเนี่ยเขามีเหตุมีปัจจัยของเขาที่มันเป็นอย่างนั้น แต่ เราก็เป็นหนึ่งในเหตุปัจจัยนะ ที่อาจจะไปเปลี่ยนแปลงหรือปรับหรืออะไรได้งั้น ขั้นแรกเนี่ยแค่เราตระหนักว่า สถานการณ์นั้นๆเนี่ย มันมีหลายเหตุปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
เราก็จะลดทอน อำนาจของตัวเราเองที่เราคิดว่าเขาต้องเป็นอย่างนี้ลงความทุกข์มันก็จะน้อยลงแล้วตั้งแต่แรกแค่เข้าใจว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันมีหลายเหตุปัจจัยนะ นี้เมื่อเราเข้าใจว่าสิ่งต่างๆเราเนี่ย จะทำอะไรได้แค่ไหนเราก็จะมีสติมากขึ้นว่า งั้นอยู่ๆคุณยายอายุ80กว่าเนี่ย
อืม
ตอนนี้พวกเราเท่าไหร่30 40 50เนี่ย เรายังเปลี่ยนคุณยายตั้ง80เราจะไปให้คุณยายเป็นดั่งใจเราเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้
อืม
แต่สิ่งที่ง่ายกว่านั้นคือเราเปลี่ยนใจตัวเราเองซะ ยอมรับความเป็นคุณยายในแบบที่คุณยายเป็นอยู่แค่นี้ความทุกข์มันก็ลดลงไปเยอะแล้วแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ทำอะไรสมมติว่าถ้าสิ่งที่คุณยายทำนั้นมันสร้างความเดือดร้อนสร้างปัญหาแต่พอเรามีท่าทีที่เย็นลงหรือเข้าใจหลักตรงนี้เนี่ยการที่จะไป เติมเหตุปัจจัยให้คุณยาย มีลักษณะที่เป็นไปตามกันเนี่ยมันจะนุ่มนวลขึ้นหรือแม้ทำแล้วแล้วคุณยายไม่เป็นไปตามที่เราหวังอยู่ดีเนี่ยเราก็จะไม่โกรธไม่ฟึดฟัดไม่อะไรเงี้ยเรา ก็เป็นอย่างนั้นแหละ นะ มันเป็นของมันอย่างนั้น
อืม
นะ
มันเป็นเช่นนั้นเอง
มาตามเหตุปัจจัยของมันที่มันหนุนกันอยู่นะแล้วมันก็จะไม่ได้เป็นอย่างนั้นอยู่ตลอดไปหรอก มันก็
อืม
ได้ นะ
ค่ะ
แต่ที่จะเปลี่ยนง่ายกว่านั้นที่สุดก็คือเปลี่ยนที่ใจเรานี่แหละ แต่เปลี่ยนที่ใจเราเองยังเปลี่ยนไม่ง่ายเลยเนาะแต่ว่าเราเนี่ยมี
อืม
เป็นเหตุปัจจัยหลักที่ทำให้ใจเราเปลี่ยนเนี่ยมากกว่าอื่นแล้วเรายังเปลี่ยนได้ไม่ง่ายเลยเนาะดังนั้นมีสถานการณ์ข้างนอกเป็นไงเนี่ยกลับมา ดูที่ใจเราอีกแล้วนะเรื่องเดิมไปไหนมาไหนแล้วก็มาดูที่ใจแล้วแล้วก็ลอง ยอมรับให้ได้ปรับใจเราเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะ อยู่กับสถานการณ์นี้ได้โดยไม่ทุกข์นะอย่าพยายามไปเปลี่ยนที่คนอื่นหรือเปลี่ยนที่สถานการณ์ภายนอกสิ่งแวดล้อม
อืม
อื
ค่ะ
มอืม
มีจริงๆที่หลวงพี่จอมพูดชอบมากเลยค่ะที่บอกว่าเราจะอยู่กับสถานการณ์โดยไม่ทุกข์เนาะแล้วก็อยากจะเจ้าของคำถามเมื่อกี้ที่บอกหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจเนี่ย จริงๆ ภายใต้ประโยคนี้มันมีความคาดหวัง ที่เรามีกับตัวเราเองด้วยนะ นอกจากความคาดหวังที่เรามีกับเพื่อนร่วมงานเราว่าอยากให้เขาได้ดั่งใจเรา ก็มีความคาดหวังที่เรามีกับตัวเองว่าฉันไม่อยากหงุดหงิด ฉันไม่อยากเป็นคนขี้หงุดหงิดเนาะ
อืม
แต่จริงๆอ่ะ เราอาจจะ ยอมให้คือความหงุดหงิดมันเกิดขึ้นนะมันเป็นความจริงเราหงุดหงิดได้นะ แต่เราไม่ต้องทุกข์กับความหงุดหงิดของเรา เหมือนที่หลวงพี่บอกเมื่อกี้ว่าเราจะอยู่กับสถานการณ์ก็หมายถึงทั้งสถานการณ์ที่เพื่อนร่วมงานเป็นแบบเนี้ย แล้วก็ทั้งเราที่หงุดหงิดแบบเนี้ย เราจะอยู่กับทั้งแบบเนี้ยโดยที่ไม่ต้องทุกข์ ไม่ต้องทุกข์กับความหงุดหงิดที่เกิดขึ้นจริงในตัวเองด้วยเพราะอะไรคะเพราะว่า พอเราหงุดหงิด ความทุกข์คือ ไม่ใช่มาจากความหงุดหงิดของเราแต่มาจากความที่เราอยากหายจากหงุดหงิด ใช่ไหมเราไม่อยากหงุดหงิด เนี่ยคือความทุกข์
เราก็หงุดหงิดตัวเองเหมือนกัน
นี่คือความทุกข์ความทุกข์ที่เป็นภาระเพิ่มเติมจากความหงุดหงิดอันแรกที่เกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้น
<chuckles>
มันจะบอกว่าความหงุดหงิดก็มีธรรมชาติของมันเองอะเนาะ เราจริงๆถ้าเราเลิกที่จะควบคุมหรือเลิกที่จะคิดว่าเราจะต้องควบคุมอะไรได้ทุกอย่างเนี่ยเราจะเรียนรู้มากขึ้นเลยว่า อารมณ์ต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติของมัน แล้วเราไม่มีหน้าที่ในการควบคุมมันเลยแต่เราสามารถ รับรู้โดยที่ไม่เป็นทุกข์เมื่อเกิด อารมณ์เหล่านั้นขึ้นไม่ว่าจะเมื่อเกิดความกลัวขึ้นเรารู้ว่ากลัวแต่เราไม่ทุกข์กับความกลัว เมื่อโกรธเรารู้ว่าโกรธแต่เราไม่ทุกข์กับความโกรธแน่นอนภายนอกอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราต้องคอยดูแลเนาะโกรธก็ไม่ไปปึ้งปั้งหรือปึ้งปั้งไปแล้วก็ถอยสเกลมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องการประพฤติข้างนอกเนาะแต่การประพฤติข้างในอ่ะพี่คิดว่าที่สำคัญคือเราไม่ได้มีหน้าที่ไปคุมไม่ให้เราเกิดอารมณ์เหล่านั้น อารมณ์เหล่านั้นเนี่ยเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติ
อืม ค่ะนอกจากหงุดหงิดเพื่อนร่วมงานแล้วบางทีหงุดหงิดเจ้านาย
อืม
แล้วเคยได้ยินไหมคะว่าคุณไม่สามารถจะเปลี่ยนเจ้านายได้ถ้าไม่พอใจก็จงลาออกไปเสียอันนั้นคือคำพูดแบบฟังแล้วดูเท่ๆแต่ในชีวิตจริงยิ่งช่วงนี้โอ้โฮเศรษฐกิจขนาดนี้จะไปหางานใหม่ก็คงจะลำบากงั้น
ค่ะ
ใช่ค่ะพี่ดาว
หงุดหงิดเจ้านายวันละ100รอบแบบ เฮ้ยเดี๋ยวลาออกเลยนะคะแต่พูดแล้วแต่ทำไม่ได้อะเดี๋ยว
อืม
ปัญหาเรื่องปากท้องก็สำคัญเหมือนกันถ้าหงุดหงิดเจ้านายเนี่ยจะใช้วิธีเดียวกันได้ไหมคะ
อืม เรียนเชิญ
หลวงพี่หลวงพี่
ก็เรื่องเลย <chuckles>
<laughs> ได้ค่ะ
คนทำงานอยู่ <chuckles>
ค่ะค่ะ จริงๆจริงๆต้องเหมือนที่หลวงพี่บอกนะว่ามันมีหลายปัจจัยมากเลยค่ะอันแรกเลยก็คือพอเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนาะ
<chuckles>
สิ่งแรกที่เราต้องดูแลก็คือความรู้สึกของเราเองก่อนน่ะ ว่ามันไอ้ภายใต้ประโยคที่ว่าทำงานไม่ทันเจ้านายเร่งรัดอยากลาออก มันมีความรู้สึกที่อวนอยู่หลายอย่างมากเลยจริงๆก็คือกลัวด้วยเนาะ กังวลด้วยเครียดด้วย โกรธอาจจะโกรธเจ้านายด้วยก็ได้ เนี่ยไอ้ความรู้สึกต่างๆเหล่านี้ที่เรามีอยู่เป็นตะกร้าเลยเนี่ย แม้เราจะอยากทำงานให้ทันแต่ความรู้สึกเหล่านี้ มันกดดันเราอะ จริงๆ ถ้าจะมีเหมือนกับว่าทางออกที่ง่ายกว่านั้นคือ พาให้ใจกลับบ้านมาอยู่ในจุดที่สบายก่อนแล้วค่อยกลับไปมองปัญหานั้นเหมือนกับเมื่อกี้เลยอะค่ะ พาใจกลับมาก่อนเนาะ สถานการณ์มัน คับขันมากเหลือเกินเนี่ย เราพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่สบายก่อนออกไปเดินไปทำฟังเสียงธรรมชาติก็ได้นะ มีวิธีอะไรที่พาให้ใจตัวเองสบาย แล้วค่อยเอาใจที่สบายมากลับมามองปัญหาอีกทีนึง ว่าเราพร้อมไหมจะลาออก ลาออกแล้วเราโอเคใช่ไหม การเลือกอ่ะมันจะเป็นการเลือกที่มาจาก ใจที่สบายฉะนั้นกลายเป็นว่าไม่ว่าในสถานการณ์ไหนก็ตามอ่ะหน้าที่ของเราคือกลับมาพาใจให้มาอยู่ในฐานที่มั่น ที่
อืม
ตั้งมั่นและสบายแล้วค่อยพา เอาใจที่ตั้งมั่นและสบายเนี่ยไปมองปัญหานั้นอีกครั้งหนึ่ง พี่คิดว่าอันเนี้ยไม่ว่าสถานการณ์ข้างนอกอะไรแม่อะไรนะเมื่อกี้แม่ดุอะไรมีหลายอันถ้าเราถามโจทย์ข้างนอกและถามเทคนิควิธีเนี้ยมันจะมีเยอะแยะมากมาย แต่หลักการที่พี่คิดว่าทั้งหลวงพี่จอมพยายามจะสื่อสารแล้วก็ที่พี่บอกตรงนี้ด้วยก็คือ พาใจเรากลับมาอยู่ที่ฐานที่มั่นของเราแล้วค่อยมองปัญหานั้นแล้วแต่ละจังหวะแต่ละครั้งแต่ละวันเราจะจัดการสถานการณ์นั้นเท่าที่เราสามารถจะทำได้ในแต่ละวันและมันดีที่สุดแล้วด้วย ยืนยันค่ะว่า อะไรที่เราจัดการได้ในแต่ละวันมันดีที่สุดของวันนั้นๆแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เคล็ดลับต่างๆที่ทั้งสองท่านแชร์กันมาเนี่ยพระอาจารย์จอมมีอะไรจะเสริมไหมเจ้าคะ
ครับเปล่าอย่างในกรณีนี้เนี่ยบางทีเราก็ต้องมองเจ้านายด้วยนะว่าโอ้เขาก
เชิญเลย อืม็
น่าสงสารนะนี่มันเป็นงานของเขาเนี่ย
อืม
ที่เขาก็ต้องมารีด รีดไถผลงานจากพวกเราเนี่ยจริงมันเขาก็กำลังทำหน้าที่ของเขาด้วยความเครียดเหมือนกัน นะ
อืม
ก็น่าสงสารน่าเห็นใจเขานะและจุดสำคัญเนี่ยนะเราจะมีเวลาทำงานให้เสร็จมากขึ้น ถ้าเรามามัวแต่คือเราลดเวลาเครียดลดเวลาด่าเจ้านายลงเนี่ยเราจะมีเวลาอีกเยอะเลยนะเพราะที่เครียดที่กังวลเราเสียเวลาไปตั้งครึ่งชั่วโมงในการบ่นเจ้านายก่อนที่จะมาเริ่มทำงานจริงๆงั้นถ้าการกลับมาอยู่กับปัจจุบันการอยู่สิ่งตรงหน้าหรือกับตัวงานโดยตรงเนี่ยนะมันทำให้เรามีเวลาเหลือทำงานแล้วก็ไม่ต้องไปทุกข์ไม่ต้องไปเครียดกับเรื่อง ที่ไปด่าเจ้านายเอาเรื่องเก่าๆขุดขึ้นมาด่านั้นด้วยซะอีกนะก็คือมีเวลาเพิ่มขึ้นจากการที่ ก็ด่าเจ้านายน้อยลงเพราะเรามาอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น
อืม
อื
ค่ะ
ม ก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยนะคะไม่ใช่แค่มองแค่มุมเรานะคะแต่ก็ต้องมองมุมเจ้านายด้วยว่าเขาอาจจะมีเหตุและผลในการทำแบบนั้น
อันนี้
ด้วยแล้วอาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำต่อไปได้แล้วก็โฟกัสกับงานได้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม
สำหรับคำแนะนำของพระอาจารย์นะคะ